เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับปั๊มแชร์ TikTok นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะให้ทุกคนเข้ามาที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า smmdollar.com ได้เลยนะครับหรือไม่ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอคลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับจะสะดวกกว่าเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา search ให้ดูนะครับ smmdollar.com นะครับเราก็ search เข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเว็บอันดับแรกแบบนี้เนาะเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย มาเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับเดี๋ยวไปสมัครสมาชิกกันได้เลยครับ แล้วกรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลนะครับรหัสผ่านยารหัสผ่านนะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติให้เรียบร้อยด้วยครับ ชื่อผู้ใช้ใส่ตัวเลขใส่ไปเพิ่มเติมนะเพื่อไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นเนาะและได้สมัครได้ง่ายนะครับเดี๋ยวสมัครใช้งานแล้วไปลงชื่อเข้าใช้กันต่อเลยครับ แล้วกรอกชื่อผู้ใช้นะครับกับรหัสผ่านที่เราได้ทำการสมัครไปเมื่อกี้นี้นะครับเราจะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลย มาเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปที่คำสั่งซื้อใหม่เนาะแล้วไปดูที่หมวดหมู่ครับหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับมี Facebook TikTok แล้ว Instagram แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะสอนปั๊มแชร์ TikTok ก็เลือกไปที่เพิ่มแชร์บันทึกอันนี้นะครับแล้วมาดูที่บริการกันนะบริการก็จะมี2อย่างให้เลือกนะมีแชร์วิดีโอกับบันทึกเราปั๊มเป็นแชร์เราก็เลือกเป็นแชร์วิดีโอนะครับแล้วมาดูตรงคำว่าลิงก์ตรงนี้นะลิงก์ตรงนี้เอามาจากไหนคือมาจากวิดีโอ TikTok ของเราที่เราจะทำการปั๊มแชร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปคัดลอกลิงก์มาวางให้ท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นลิงก์นี้นะครับผมก็ทำการคัดลอกมานะครับยอดแชร์มีอยู่0นะครับผมก็ทำการคัดลอกมาวางเลยนะครับจำนวนขั้นต่ำ10ผมจะปั๊มแค่50แชร์พอนะครับค่าใช้จ่ายที่ 0.4 บาทก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับ50แชร์นะครับเราก็ทำการกดส่งไปได้เลย เมื่อส่งแล้วก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะครับ ประวัติการสั่งซื้อก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่นะครับมีรหัสที่เราไปแจ้งแอดมินนั้นในกรณีที่ออเดอร์เราเกิดปัญหานะครับมีวันเวลาที่ได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับนี่ก็เป็นลิงก์ TikTok ของเราที่ได้ทำการปั๊มแชร์ไปนะฮะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 0.4 บาทปริมาณก็คือ50แชร์เลยนะครับ สถานะตรงนี้เราดำเนินการคือดำเนินการอยู่นะครับให้ท่านผู้ชมรอก่อนสักครู่นะไปขอดำเนินการเราจนเสร็จสิ้นเนาะ เสร็จต่อไปเดี๋ยวไปดูที่การเติมเงินกันบ้างครับระบบเติมเงินของเราก็จะมีหลากหลายช่องทางให้เลือกเติมกันเลยทีเดียวนะครับมามีสแกน QR Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับมี TrueMoney Wallet มีคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ Perfect Money นะครับท่านใดสะดวกเติมทางไหนก็สามารถเลือกเติมทางนั้นได้เลยนะครับตามสะดวกของท่านผู้ชมเลยเนาะ เอาละครับเดี๋ยวต่อไปครับเราไปดูที่ตั๋วกันครับ ตั๋วของเราอันนี้นะครับมันคือแจ้งแอดมินเว็บโดยตรงครับเราก็พิมพ์ชื่อเรื่องครับแล้วพิมพ์ข้อความไปนะครับว่าเราเจอปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ส่งตั๋วแอดมินไปได้เลยนะครับแล้วไปดูที่แนะนำเพื่อนกันต่อครับ แนะนำเพื่อนอันนี้นะครับเราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ของเรานะครับไปแนะนำเพื่อนๆได้นะครับเราจะได้อัตราค่าแนะนำคือ 3% ต่อยอดฝากที่เราได้ทำการฝากเข้ามานะครับก็คือ100 บาทเราก็จะได้3 บาทนั่นเองครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูบริการของเรากันบ้างครับ บริการของเรานะมันก็มีหลากหลายบริการนะมีถูกใจโพสต์ Facebook นะครับ ไลค์โพสไลค์อีโมจิอะไรพวกนี้นะครับก็มีหมดเลยนะครับแพลตฟอร์มนะครับมี TikTok ด้วยแล้วก็ Instagram เนาะเราก็สามารถดูรายละเอียดด้านขวามือครับเราคลิกไปแบบนี้ครับมันจะมีด้านล่างนี้เด้งขึ้นมาเนาะเราก็ทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะสร้างคำสั่งซื้อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราวนกลับไปดูวิดีโอ TikTok ของเราที่ได้ทำการปั๊มแชร์ไปเมื่อกี้นะครับว่ามันจะขึ้นหรือยังนะเดี๋ยวเราวนกลับไปดูกันได้เลยนะครับ อันนี้นะครับของเดิมมีอยู่0แชร์นะผมก็ทำการรีหนึ่งรอบครับเอาตอนนี้ขึ้นมาเป็น 827 แชร์เลยนะครับ เราปั๊มไปแค่ 50 แชร์เองนะครับโอ้โหแถมเวอร์มากๆครับแถมไม่รู้กี่เท่าตัวเลยเนาะนี้เนาะ ครับถ้าท่านใดสนใจแล้วของบริการทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีให้เลือกหลากหลายบริการกันเลยนะครับ เราก็ไปสามารถเลือกดูเลือกหาเลือกใช้กันได้เลยนะครับสำหรับการแถมของเขามันก็แถมเยอะแบบจนเวอร์วังเลยนะครับอันนี้แถมเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะถ้าท่านใดสนใจก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มีแล้วนะขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ